สวัสดีครับพี่น้อง วันนี้พบกับครูนายพรานครับผม วันหยุดครับ ออกมาหาแนวอยากแนวกินนะครับ วันนี้มีโอกาสมาขึ้นห้างนะครับ ขึ้นห้างส่องปลานะครับ อยู่ทางนาอ้ายชายนะครับผม เพิ่นเฮ็ดไว้ เพิ่นเลยชวนมานะครับ เพิ่นว่ามีปลาโดปลานิลเข้านะครับ มีปลาโดมีปลานิลเข้ามาว่าซั่น ก็เลยมาลองนั่งเบิ่งเนาะ นั่งเบิ่งครับ นี่แหละครับ พู้นเพิ่นก็นั่งอยู่พู้นล่ะครับ นั่งอยู่ไกลๆ พู้นลาวก็ได้ รอบนะครับ เป็นแง่น้ำ สีกน้ำเข้ามานะครับ อ่ะ เดี๋ยวมาลุ้นเนาะ ว่าสิพ้อหยังบ่นะครับ สิหมานอยู่บ่มื้อนี้ อุ้ย ขึ้นอยู่ครับ ว่าหั่น ขึ้นอยู่หั่น ซื่อนั่นแหละครับ นะครับ ขึ้นอยู่ซื่อนี่แหละครับ น่าจะเป็นปลาค่อครับ ส่ำแขนนี่แหละ ยิงบ่ทันนะครับ เดี๋ยวมันต้องขึ้นอีกแล้วครับ บรรยากาศโดยรอบนะครับ ควายก็เล่นน้ำอยู่นะครับ เป็นสีกน้ำนะครับหม่องนี้ อุ้ย คอกปลาโดบ่นี่ อุ้ย แม่นอีหลี อุ้ย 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 ว่ามันคอกปลาโดแล้วครับพี่น้อง เห็นบ่เนาะ ลอยอยู่นะ โอ้ย คอกปลาโดแล้วนี่ แม่นอีหลี อุ้ย แม่นอีหลี คอกปลาโด คอกปลาโดพี่น้อง คอกปลาโด เดี๋ยวแม่มันต้องอยู่นำหมู่นี่ละ พี่ชา คอกปลาโด ลูกคอกปลาโดอยู่นี่ หมู่บ่ใหญ่ปานใด แต่ว่าตัวมันนั่นส่ำนิ้วชี้นี่ ข้อยเห็นมันขึ้นอยู่หั่น มันหั่นบ่ทัน คาถ่ายวิดีโอ ยิงบ่ทัน แต่ว่าตัวบ่ใหญ่ได้ ส่ำแขนนี่เห็นมันขึ้นนั่น ครับ เดี๋ยวลุ้นเบิ่ง เดี๋ยวมันก็ขึ้น นะครับ
โอ้ นั่นๆๆ หมู่ปลาลูกคอกดี
แม่นนี่ขึ้นอยู่ตักไตนี่ เออ อย่าฟ้าว ใจเย็น ครับ
เดี๋ยวแม่งก็ขึ้น เดี๋ยวแม่งก็ขึ้น
ถ่ายไหนเนาะ มาผู้เดียวอยู่เทิง เอา เดี๋ยวมาลุ้นกันเนาะครับเนาะ <laughs> มาลุ้นกันเบิ่ง
โอ้ย ออกแล้ว ออกแล้ว ออกนอกแล้ว
ครับ อ้อ ควายก็เล่นน้ำตามๆ อยู่บัด บรรยากาศไปแล้วครับช่วงนี้ ขึ้นนี่แล้ว โอ้ย บ่ทันอีกแล้วครับ บ่ทัน บ่ทัน ขึ้นอยู่หั่นครับ บ่ทันครับ เอา เดี๋ยวสิยิงเบิ่งซะก่อน บัดจั่งว่าถ้าลุ้นบาดงมพุ้นละ ขึ้น โอ้ย ปลาขึ้นยิงบ่ทัน ขาตั้งกล้องก็บ่ได้เอามา กล้องมือถือนะครับ ถ่ายกล้องมือถือ โอ้ย เสียดายเด้ จอบปลาเขื่อนบ่หมานครับ สุดท้ายมาลงปลาสา ปลาสาอ้ายชายครับ ปลานิลครับ พอได้ปิ้งกินแลง จอบอีกจักโตสองโต จั่งค่อยลงเอาครับ